คู่ต่อสู้ที่ออกอาวุธก่อนมักจะเปิดอาวุธเช่นก็ต่อยมา คุณจะเห็นว่าตรงนี้เปิด เขาเหวี่ยงศอกมา ตรงนี้เปิด เขาจูบศอกตรงนี้เปิด นะครับ เขา ศอกกดลงมาตรงนี้เปิด นะครับ เขาต่อยตรงนี้ก็เปิด เขาเหวี่ยงหมัดมาตรงนี้ก็เปิด นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำก่อนคนนั้นก็จะ ก็จะเปิดช่องว่างให้คู่ต่อสู้ นะครับสมมุติเขาต่อยมานะครับต่อยขวามาครับ เห็นไหมตรงนี้ก็เปิด กดเหยียบ บังคับล้ม ดึง นะครับ เขาออกอาวุธอะไรมาคนที่ออกอาวุธมาก่อนก็คือจะเปิดช่องว่างให้คู่ต่อสู้ เหมือนเวลาเขาเตะมาเขาเตะปั๊บยกขาขึ้นมา ยกขาขวามาครับ ยกขวาขวาขวา เตะเตะ ก็จะเห็นนะครับว่าเขาจะมีขาตัวนี้อยู่ขาหลักอยู่แค่ข้างเดียวนะครับมันก็จะล้มง่าย เตะมา นะครับทับได้ นะครับ ทับได้ นะครับหักได้ อันนี้ผมหักนิ้วหักข้อเล็ก หักข้อเล็กด้วยหักข้อใหญ่ด้วย นะครับ นะครับโอเคนะครับ